ป๊าด นกเอี้ยง หลายขนาด มานอนอยู่ต้นไม้บ้านหลังนี้ ฮ้องกันจุจ้าจุจ้าเบิ่งนี่ นะ ตอนนี้ผมอยู่แถวบ้านโนนสะอาดนะครับ ยามแลงนกกะกลับฮังนอนโพเพนะครับ เว้อ ลึกเนาะนกเอี้ยง สงสัยสิคุยกันแล้ว โอ้ มื้อนี้ไปหากินทางใดเอ้ย โอ้ย ไปทางพุ้นเป็นแนวใด โอเคอยู่ พอได้อยู่ได้กิน เพิ่นนั่นก็ โอ้ย ข่อยหมานขนาดมื้อนี้ โอ้ย แนวกินหลายหลาย เพิ่นว่า น่าจะคุยกันประมาณนั้นล่ะนะ น่าจะโซเล่กันนะ เบิ่งทรงละ น่าจะโซเล่กัน โอ้ย กูไปทางพุ้นบ่เป็นตาเลยหมู่ อย่าไปเด้อ มื้ออื่นเด้อ เพิ่นว่า เบิ่งทรงสิประมาณนั้นน่ะ <laughs> วิเคราะห์ วิเคราะห์ จากการวิเคราะห์นกเอี้ยง โอ้ หลายอีหลีเด้ โพดโพ กลับบ้านเฮาก่อน กลับบ้านเฮา รักรออยู่ สู่ลำเนา สู่ลำเนา ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านโนนสะอาดนะครับ ค่ำๆ แล้ว ผมจะกลับไฮ่กลับนากลับบ้านมัน บ้านข้อยอยู่นาเด้ บ่ได้อยู่ในตัวหมู่บ้านเด้ ข้อยเป็นคนอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่สวนอยู่ป่าอยู่ทุ่ง เลิกงานจนค่ำ วันนี้เลิกงานค่ำนะครับ ได้งาน แต่งาน ฉันจะกลับบ้านแล้ว ต่อไปก็จะออกถนนใหญ่ โอ้โห กลับมาถึงบ้านแล้วทำอะไรกันหรือ ว้าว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  วันทำอะไรครับ ทำอะไร
ทำอาหาร
ทำอาหารกินเองเหรอวันนี้ ว้าว สวัสดีครับยัง โอ้ ทำไข่เจียวกินเองเหรอ โอ้ ว้าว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 
สวัสดีค่ะ แล้วค่ะ
ไข่เจียวน่ากินนะ
กรอบๆ กรุบกรับ
นี่คือเมนูใหม่
โอ้ นี่มันหกแล้ว ถือดีๆ พูดเลย
โอ้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา
คอใหญ่
ปลาคอปลาดุก ว้าว สองเมนูเลย
มันหกแล้วน้ำอ่ะ
ว้าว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  ดีแต่ของดีๆ ของเด็ดๆ เลย เยี่ยมไป อาหารแลงนี้ โอเคครับ ได้เมนูเพิ่มอีกแล้วหนึ่งเมนูนะครับ เป็นแกงหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม กับปลาดุกปลาช่อนนะครับ ฝีมือของคุณแม่นะครับ ส่วนคุณปุ้ยก็จัดการไข่เจียว กับเห็ดอะไรนะ เห็ดดอกเข็มทองใช่ไหม
เห็ดเข็มทอง
โอเคครับ เย็นนี้ก็สองเมนูนี้แหละ โอเค โชว์หน่อย ขอบคุณที่รับชมครับ นี่หนึ่งสเต็ป น่ากินมากเลย หอมมากเลย หอมหน่อไม้ดองมากเลย หอมหน่อไม้ส้ม หอมอีหลีเด้
ใช่ อันนี้ก็กรอบๆ ออกจากเตาร้อนๆ
ดูดิ นี่ดิ
กรอบๆ กรอบๆ
ดูดิ เยี่ยมเลย
สวัสดีค่ะ